สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Alice in Aussie Land นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Alice เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังว่าสำหรับใครนะคะที่ อยากได้สัญชาติออสเตรเลียเนี่ยเรามีทางไหนบ้างนะคะที่จะได้มันมานะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ โอเคค่ะทุกคนวิธีการแรกนะคะ นั่นก็คือการหาสามีหรือหาหลัวนะคะ เป็นคนสัญชาติออสเตรเลียนั่นเองนะคะ แน่นอนก็คือว่าเมื่อเรานะคะแต่งงานกับคนออสเตรเลียเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับสัญชาติไปด้วยนะคะ และลูกที่เกิด จาก คู่รักของเราเนี่ยก็ได้สัญชาติไปด้วยเช่นกันนะคะ หรือสำหรับใครนะคะที่อาจจะแบบว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่สมหวังกับความรักครั้งแรกเราอาจจะเคยมีลูกกับคนไทยมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกของเราเนี่ยอายุยังไม่ถึง 18 ปีนะคะ เราก็สามารถทำเรื่องให้ลูกของเราเนี่ยที่เกิดจากคนไทยหรือสัญชาติใดก็แล้วแต่เนี่ย ให้ได้รับสัญชาติออสเตรเลียด้วยเช่นกันนะคะ แต่ต้องอายุไม่เกิน 18 ค่ะทุกคนแล้ววิธีการที่2นะคะ อันนี้ก็คือเหมาะสำหรับแบบคนสวยๆรวยๆอย่างเรานะคะ ก็คือใครที่ชอบใช้เงินแก้ปัญหาเนี่ยเราก็สามารถใช้เงินเนี่ยซื้อสัญชาติออสเตรเลียได้นะคะ โดยการที่ว่า เราเนี่ยต้องนำเงินนะคะเข้าไปลงทุนในประเทศเขานะคะ หรือมันจะมีชื่อเรียกว่าเป็น business visa นะคะ ก็เงินลงทุนขั้นต่ำก็เบาๆประมาณ 5 ล้านออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ ก็ลองคูณ 22 เข้าไปก็อยู่ประมาณ 120 กว่าล้านนะคะ ก็แบบจิบจิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับใครนะคะที่รวยแล้วนะคะ ก็อยากแบบถือมากกว่า 1 สัญชาติก็ ไปลงทุนที่ออสเตรเลียได้นะคะ เราก็จะได้สัญชาติมานอนกอดสวยๆค่ะทุกคนแล้ววิธีต่อไปนะคะ วิธีที่ 3 นะคะสำหรับคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ มี skill เราสามารถนำความรู้ความสามารถของเราเนี่ยไปแลกเป็นพลเมืองออสเตรเลียได้นะคะ โดยที่ว่ามันจะมีวีซ่าที่ ชื่อว่า Skill Visa นะคะ Skill Visa หลักๆเลยเนี่ยคือเราเนี่ยต้องเรียนหรือทำงานนะคะในสาขาอาชีพ ที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียต้องการนะคะ ยกตัวอย่างสาขาอาชีพก็เช่น หมอพยาบาล วิศวะนะคะ หรือแม้กระทั่งแบบว่าอาชีพที่คนคาดไม่ถึงนะคะ อย่างเช่นเชฟนะคะ ก็สามารถขอออสเตรเลีย citizen ได้นะคะ โดยคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ ดาวจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเราเนี่ยต้องมีอายุไม่เกิน 45 ปีนะคะ ในวันที่เราได้รับเชิญให้สมัครเป็นพลเมืองเขาเนาะ แล้วก็ ต้องจบตรงนะคะในสาขาอาชีพนั้นๆนะคะ และต้องมี skill assessment skill assessment เนี่ยก็ประมาณอารมณ์แบบว่าใบประกอบวิชาชีพอย่างเงี้ยค่ะในสาขาอาชีพนั้นๆ แล้วก็ต้องมี IELTS นะคะ ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ย4 part ก็คือเราต้องมี 6 คะแนนนะคะในมือขั้นต่ำนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เราก็ต้องไม่เป็นคนที่แบบว่าไม่มีพวก criminal record ต่างๆนะคะ ต้องเป็นคนที่ใสสะอาด ซึ่งหลักการโดยทั่วไปเนี่ยก็คือว่า เราเนี่ยเอา skill ของเราไปแลกนะคะ โดยที่รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขาจะกำหนด point คะแนนมาให้นะคะ ซึ่งเราต้องมี point ขั้นต่ำ 65 point นะคะ แล้วก็ point ในที่เนี้ยก็จะได้มาจากอายุวุฒิการศึกษาประสบการณ์ทำงานนะคะ ความสามารถระดับภาษาเป็นต้นนะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยอลิสเนี่ยก็จะมีวิธีการนับ point ให้ดูว่า เขานับ กันจากอะไรบ้างเนาะ
ค่ะอลิสนะคะจะมา ทำตัวอย่างการนับคะแนนนะคะในตัวที่เป็น Skill Visa ให้ดูนะคะ อันดับแรกนะคะเข้า Google นะคะพิมพ์คำว่า Australia PR Calculator นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลิงก์แรกเลยนะคะ ต่อมานะคะขึ้นหน้านี้ให้เราเลือกไปที่ Skill Independent Visa นะคะ หรือ Subclass 189 อายุนะคะ ใครอายุอยู่ใน range ไหนก็ใส่ไปเลย แล้วก็ต่อไปนะคะผลระดับภาษานะคะ ถ้า IELTS 6 นะคะ เป็น competent นะคะ IELTS 7 นะคะ เป็น proficient นะคะ ถ้า IELTS 8 นะคะ เป็น superior นะคะ ของดาว IELTS 7 เราก็ใส่เข้าไปเนาะ ต่อไปนะคะถามประสบการณ์นะคะ โอ ประสบการณ์นอกประเทศออสเตรเลียเรามี 3 แต่ไม่เกิน 5 เนาะ แล้วก็ประสบการณ์ในประเทศออสเตรเลีย เรามี 1 แต่ไม่เกิน 3 ปี ผลการศึกษานะคะ วุฒิการศึกษาสูงสุดที่เรามีก็คือ Bachelor ต่อไปนะคะ ก็คือ Australia Study Requirement ก็คือถ้าเรามี 1 วุฒิระดับ Diploma ขึ้นไปหรือ TAFE Qualification เนี่ย เราก็จะได้เพิ่ม 5 คะแนนเนาะ ก็ตอบ yes อันนี้นะคะก็ถามว่า สำหรับใครที่เรียน ปริญญาโทหรือด็อกเตอร์นะคะ ถ้ามีการทำ research หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้เพิ่มแต่เราไม่มีเนาะ ต่อมานะคะก็คือการผลสอบของ National นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า NAATI นะคะ ก็คือสอบล่ามนั่นเอง เรายังไม่ได้ไปสอบก็ no ไปเนาะ ถ้าใครมีก็จะได้เพิ่มอีก 5 point ต่อไป study in regional area ก็คือเรียนในพื้นที่ regional นะคะ เราไม่ได้เรียนในพื้นที่ regional เนาะ เราก็ตอบ no Partner skill อ๋อขอโทษค่ะ พื้นที่ใน regional ก็คือเรียนในทุกเมืองนะคะ ยกเว้น 3 เมืองใหญ่ก็คือเมลเบิร์น ซิดนีย์ และบริสเบนนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราก็จะได้คะแนนเพิ่มเนาะ แต่ว่าเราเรียนในเมลเบิร์นเราก็เลยไม่ได้ ต่อมานะคะ Partner Skill ถ้าเกิดว่า partner ใครเนี่ยสมัคร skill เดียวกับเรา แล้วก็มีผลภาษา IELTS 6 ขึ้นไปนะคะ ก็เลือกอันแรกนะคะ เราจะได้ 10 point แต่ถ้า partner ของเราเนี่ยคนละสาขาอาชีพของเรา แต่ว่ามีผล IELTS 6 นะคะ เราก็เลือกอันที่ 2 เราก็จะได้ 5 point หรือว่าถ้าเราสมัครคนเดียวเราโสดนะคะ หรือเรามีแฟนที่ถือพาสปอร์ตหรือสัญชาติออสเตรเลียนะคะ เราก็เลือกอันสุดท้ายเราก็จะได้เพิ่ม 10 point เนาะ ต่อไปก็เป็น professional years นะคะ ก็เหมือนอารมณ์แบบว่าฝึกงานอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้ทำเนาะ เราก็ no ไป สุดท้ายนะคะก็จะเป็นสรุปคะแนนให้เรานะคะว่าเรามีคะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วก็มาไล่ดูอันสุดท้ายเลย ก็คือ อันนี้ตัวอย่างคะแนนของอลิส อลิสก็คือมี 80 คะแนน ก็หมายความว่าอลิสเนี่ยสามารถสมัครตัวskill visa ได้นะคะ แต่ว่าคะแนน minimum อ่ะมันขั้นต่ำมันอยู่ที่ 65 คะแนน เราก็สามารถสมัครได้แต่ 65 คะแนนเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าเราเนี่ยจะได้ จดหมายรับเชิญจากทางรัฐบาลให้เป็นพลเมืองถาวรนะคะ เพราะว่าวีซ่าตัวนี้ค่อนข้างแข่งขันกันสูงนะคะ โดยที่ว่าใครที่ point สูงสุดนะคะ ก็คือใครที่มีคะแนนสูงสุดเนี่ยก็จะได้รับเชิญจากรัฐบาลก่อนนะคะ ซึ่ง point ตอนนี้อลิสแนะนำให้มีสักประมาณ 85 ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะอยู่safe zone เนาะ ยังไงก็ลองดูนะคะ
ค่ะทุกคนและวิธีการที่ 4 นะคะ นั่นก็คือวีซ่าทำงานนะคะ หรือที่เรียกว่า Sponsor Visa Sponsor Visa เนี่ยก็คือหลักๆแล้วเนี่ยเราต้องมีนายจ้างนะคะ ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยต้องการออกหนังสือวีซ่าทำงานให้เรานะคะ โดยที่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกนะคะวีซ่านี้ไม่จำกัดอายุนะคะ และ 2 นะคะ เราต้องจบตรงในสาขาอาชีพนั้นๆ และต้องมีใบประกอบวิชาชีพ หรือที่เรียกว่า skill assessment นะคะ ถัดจากนั้นนะคะ ผลระดับภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็น IELTS เนี่ยต้องอยู่ในระดับ 6 นะคะ ในทุก part ของฟังพูดอ่านเขียนนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือประสบการณ์ทำงานนะคะ เราต้องมีประสบการณ์ทำงานในสาขาอาชีพนั้นๆ ขั้นต่ำ 2 ปีนะคะ จะเป็น part time หรือว่า full time ก็ได้นะคะ และต่อไปนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลยก็คือนายจ้างที่ทำการสปอนเซอร์เราเนี่ยต้องอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะคะ จะอยู่เมืองไหนก็ได้พื้นที่ไหนในประเทศออสเตรเลียก็ได้นะคะ โดยตัว ข้อจำกัดของวีซ่าเนี่ยก็คือว่า ครั้งแรกนะคะ เราจะได้วีซ่าชั่วคราวมาถือทั้งหมด 4 ปีนะคะ 4 ปี ถ้าเกิดว่า 3 ปีเนี่ยเราทำงานกับนายจ้างเราครบ แล้วเราแบบว่าเราชอบชีวิตที่ออสเตรเลีย เราต้องการที่จะเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียเนี่ย เราก็สามารถขอให้นายจ้างเนี่ยทำการ nominate หรือว่าเขียนหนังสือไปหารัฐบาลนะคะ เพื่อที่จะสมัครเป็นพลเมืองถาวรให้เราได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็น สี่วิธีหลักๆนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้เป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอลิสด้วยนะคะสำหรับคลิปหน้าเนี่ยอลิสเนี่ยจะนำความรู้อะไรนะคะ มาฝากกันก็อย่าลืมติดตามนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย